ปลามื้อนี้ตอดคอยแห้ง อยู่ครับ อืมกะแย่งอีกแล้ว ปากกาน้อยกับปลากระเป๋าเด้อนี่ อืมโอ้โหกะแย่งอีกแล้วครับ หนักแล้วครับ อยู่อยู่ตัวนี้ครับอู้
ตำบักพริกใส่ก่อนบ่
จ้าจ้า
ตำบักพริกก่อน
เอาหาเทศ
สวัสดีครับเต้ยบ้านนอกครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาหาตกปลาอยู่แม่น้ำสงครามครับหลักๆก็จะเป็นหาตกปลากระแยงเนาะครับเนาะเพราะว่าในช่วงนี้น้ำก็ยังไหลอยู่จักหน่อยครับปลาที่จะกินส่วนหลายก็จะเป็นปลากระแยงเนาะ ก็จะมีปลากามาแทรกแหน่ครับแต่ว่าเราก็เน้นไปทางปลากระแยงแหละครับตกปลากระแยงเราก็ต้องหาพื้นที่โล่งๆจักหน่อยแล้วก็ ตีน้ำดูๆเนาะปลากระแยงมันจะกินเร็วครับ เหยื่อที่เราใส่มื้อนี้ก็เป็นเหยื่อกุ้งฝอยครับ หกพอสมควรครับฮะนี่ หนึ่งที่ผมใส่มื้อนี้ครับเป็นจินดามณีเบอร์ห้าเนาะสำหรับที่ผมใส่ในการตกปลาบ่ว่าจะเป็นปลากระแยงหรือปลากาครับใส่ตัวนี้แหละแล้วก็สายเอ็นสิบห้าปอนด์ครับมื้อนี้เนาะตัวนี้มา อืมโอ้โห ไงครับ ต่อเจ้าครับ ตอดคอยแท้เนาะ ไปแล้วครับลากเข้าไปแล้ว ป่าเอียงคือตอดคอยแต่บน อยู่ครับอืมโอ้ แย่ง ตัวสวยเลย อืมอีกตัวหนึ่งแล้วครับ อืมอืมอยู่ครับ อืมกระแยง <laughs> กระแยงก็เอาครับ อีกหนึ่งแต้มครับ ตอดคอยอีกแล้วครับ ลากเข้าไปแล้ว บ่อยู่ โอ้ กาหน่อยครับนี่ ปากกาหน่อยกับปลากระเป๋าเด้อนี่ อือ โอ้โหกระแยงอีกแล้วครับ <laughs> สามตัวเรียงเลยครับ อือ กระแยงขึ้นมาหลายแท้น้อมัน น่าแซ่บเลยครับปลากระแยงนี่ แต่ว่ามันโตบ่ค่อยใหญ่ ตอดอีกแล้วครับ <laughs> เบิ่งยากเดะเนาะปลาตอดมันค่อยค่อนข้างตอดค่อยครับ แต่ว่าหั้น ทุ่นมันขยับเนาะ ทุ่นมันลากไป อือฮึ ปลากระแยงมักเสียงตีน้ำครับ อันนี้จักเป็นปลาอิหยังครับนี่ อยู่ครับ โอ้โหกระแยงอีกแล้ว <laughs> สี่ตัวเลี้ยงเลยครับ สวยอยู่เนาะ ซ้ำนี่แหละครับปลากระแยง อยู่ อ้าย อ้ายพากันมาหาสิดเบ็ดครับ คือกันเนาะ แต่ว่าเพิ่นใส่เหยื่อใส่เดือน กะโดนๆมาบ้านเทื่อนึงครับ พากันมาหาเล่นนำแม่น้ำจั่งซี้แหละเนาะ เพิ่นมาแต่ต่างจังหวัด ได้จักตัวได้
ยังบ่ได้ครับ
บ่ได้จักตัวเลย
บ่
เดี๋ยวอ้อมมาขอบทางพี่ลองเบิ่งครับ บางใดเราตกขอบทางนั้นเนาะ ปลากระแยงแถวนี้มันค่อนข้างที่จะหลาย <laughs> ตกขอบนี่โอ้ย้อนยากนะครับ งาไผ่มันหลาย แต่ก็พอย้อนได้อยู่คลื่นแห้ง บ่รู้ว่าปลาตอดนะครับมาแล้ว อื้อหือ ปากกาครับ ปากกามันจะใส่ส่ำนี้ <laughs> อือฮึ ลากแล้วครับ อือ อยู่อยู่ โอ้ มีแต่ใส่ส่ำนี้ เลิกได้ครับตัวนี้ ปล่อยเนาะอืม อืม โอ้ กระแยงครับ <laughs> สวยอยู่ ยังไม่โตแล้วครับ ไปแล้วครับ ผามันนี่ตอดคอยแห้ง อยู่ครับ อืม กระแยงอีกแล้ว สวยๆเนาะ ส่ำนี้แหละครับตัวปลากระแยง กำลังงาม อืมปลาซิวหลายครับ จักปลาซิวหรือปลากระแยงเนาะ ปลาซิวลอยสวนสานสวนสานอยู่ครับข้างใต้นี่ เหลียวเห็นโตอยู่เนาะ อืมกระแยงบ่โอ้ปลาขาวครับ <laughs> เดี๋ยวเห็นยาวๆเป็นปลากระแยง ปลาขาวรุ่นนี้ก็ค่อนข้างที่จะหลายอยู่ครับ อืม อื้อหือ กาครับ ปากกามีแต่ใส่นี่ครับแปลกอยู่ ปล่อย อืม อืม <laughs> โอ้ กาครับ ปลาใส่ทอด <laughs> ใส่ใหญ่บ่มีก็เอาใส่นี่แหละครับ อืม ติดแล้วครับโอ้โห ใส่สวยขึ้นมาอยู่ครับเนี่ย นก <laughs> ดินแห้งเลย ขอบนี่ตกได้อยู่ครับ ตกได้ทั้งสองฝั่งแล้วเนาะ เอาทางนี้ลองหมดก่อนครับ น้ำคือตื้นแถวๆนี้ อยู่ครับ อืมกา วางไงครับเอาไว้ปิ้ง เอาไว้ทอด <laughs> ไปอีกแล้วครับ ปลาใส่เดียวกันนะ อืม <laughs> สวยอยู่ อีกหนึ่งแต้มครับ โอ้ปลาใหญ่บ่กินเบ็ดให้จักโตเลยครับมื้อนี้ ใส่เบิดน้อ ลากไปแล้วครับ อยู่ อืม กายอีกแล้ว นี่ตัวน้อยครับ ปล่อยเนาะ อืม เอ้า อยู่อยู่ครับ <laughs> ลากเข้าไปว่ามันจะบ่ติด โอ้ เลิกเลย ตัวนี้กินเลิกครับ ใต้ห่านสะดุ้งนี่ครับ มีเหออยู่ในนี่ อืม อยู่ครับ อืม <laughs> ตอดค่อยคอยปลากันเลย ข้างใต้นี่บ่มีปลากระแยงเลยครับบัดนี้ ว่าจะ <laughs> ตกปลากระแยง ข้างใต้นี่ปลากาล้วนๆเลยครับ ปลากระแยงกินแต่อยู่เทิงๆ อยู่อยู่ครับ อืม ให้ทางหน้านี่อีกจัก จุดเนาะ จุดสุดท้ายครับ เหมือนปลาหลากอยู่ครับ โอ้อยู่ตัวใหญ่ครับ โอ้ตัวใหญ่เลยตัวนี้ ว่ามันจะบ่พอตัวใหญ่ครับ <laughs> มาแล้วเนาะ อือฮึ อยู่ครับตัวใหญ่อีกแล้วโอ้โห ต่อครับ อืม ลงเรากินเลยครับปลาเป็นฝูง เป็นหมู่ หลากแล้วครับอยู่อยู่ตัวใหญ่ครับโอ้ โหเดี๋ยวขึ้นเรือก่อน โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เลย โอ้ สวยเลยนะตัวนี้ สามตัว หลากแล้วครับ โอ้ยปลากระเยี่ยงหน่อย ไปมกครับตัวนี้ มาแล้วครับอืมแย่งตัวนี้อยู่ตัวนี้ สวยเลย ต่อด้วยครับ ลักละลักละ มันปลากระแยง อืมอืมแย่งอีหลีครับ สวยอยู่เอาเอาพันพัน มาแล้วครับอยู่อยู่ ปลายังครับเนี่ย โอ้โหปากกา ใส่นี่ก็สวยเลยแล้วเนาะ เอาละครับ เดี๋ยวกลับบ้านก็เนาะมาที่นี่เนาะ ปลาเฮ้าครับเมื่อนี้ ปลา ได้หลายอยู่ด้วยครับแต่ว่ามันโตบ่ใหญ่เนาะปลาใส่น้อยซะส่วนหลายครับ แล้วผมจะปล่อยตัวน้อยไปก่อน เพราะว่ามื้อนี้ เกือบว่าบ่ได้ตัวใหญ่ครับ ถ้าบ่ได้ตัวใหญ่ผมก็จะเอาตัวพวกใส่กลางๆพวกนี้ไป ไปทอดเนาะแต่อันนี้มันใส่ใหญ่มากอยู่สองสามตัวอยู่ครับ นอกนั้นก็ปลากระแยงครับ ให้ปลา เจ็ดขีดแปดขีดแล้วครับ กลับบ้านก่อนครับมาที่นี่ พายเรือกลับบ้านก็ไกลเติบอยู่ครับมาจาก หมู่บ้านเกือบ สามสี่กิโลพุ่นละครับตอนนี้ <laughs> ไป
จูดี้หอมตุ๊กตา มันหนาว มันหอม ไม่ต้องกลัว มาดู
เลาะหนังมันออก เลาะเนื้อมันออก
ที่เขาเขาเขาจะปลูกไว้ให้มันบ่แม่นผัก
ยายตำบักพริกใส่ก่อนบ่
ไปแย่งบ้านเขา จ้าจ้า
ตำบักพริกก่อน
เขาเจ้าอันปลูกอันผักกระแยงขั้นตัว
ซื้อของงามมันบ่ถามถามถามน้องอะตอมนู่นน้องอะตอมเป็นหยังคือสร้างแม่อาม ฮะ ทางน้องแย้ม
นี่ล่ะอามที่ไปซิด หมู่บ้าน
เด้อ
จูดีจูดี
น้ำมันชิ้นน่ะ
เดี๋ยวพาพี่แย้มไปซื้อขนมไม่แย้มนะ
เอากระทะมามาทอดซะก่อน
ไปซื้อขนม
ทำไมเป็น เหมือน
อะตอมแม่ไปซื้อขนมมาดู
ออมฝา
พาพี่แย้มไปซื้อ
ออมป่า
ลูกกวาดขายดีกันต
พี่แจงอยู่ในหันล่ะอยู่ในนี่แม่ลูก
อ่าเมนูมื้อนี้เราเฮ็ด อั่น น้ำขนมจีนเนาะครับ ขนมจีนน้ำยาปลาก่าครับ
โอ้ยแม่ว่าสิเอาให้ไปเลยลืมไปเลย
สุกแล้วบ่แม่ ใส่กะทิเพิ่มบ่
บ่ อืม อันนี้ขาดบ่ได้คือกันแหละ
หลายแซ่บหลายติ ผงชูรส
ยังยกมาคืนนี่แหละ ตีแต่บึดหนึ่งเทละบึด
ยังจับแล้ว
เหยียบข้อจังบาทของผู้ดีมันก็นอนสองข้างเหรอ
เนี่ย
ตัวช่วยยุ้ยมันมีรูแกะตรงรูอะไรอะโทรศัพท์ว้าว
โทรศัพท์ค่ะ
โทรศัพท์
ก็ของเล่น
เออของเล่นรู้เลยบอก ฮะ
ของทำอาหาร
เอาถุงออกก่อนเอาถุงออกก่อน
ว้าว เย้ของทำอาหาร เวลาเห็นแล้วตรงน้ำก่อนเป็นยังไงฮะอืมดีใจไหมยัง อย่างเนี่ย
เดี๋ยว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 
ว้า
ค่อยออกเทียละอัน
ว ก็ประกอบ
ค่อยค่อยค่อยบ้าง ค่อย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 โยนโยนลงสั่นไหมล่ะลูก
มีอะไรด้วย ดีใจไหมยาม
เที่ยงทำอาหาร
ขอบคุณค่ะ
เออ มีของเยี่ยมอยู่บ่ล่ะ ฮะ
ของน้องเยี่ยมล่ะ
ประกอบกัน
เออ
อุปกรณ์ทำอาหาร
อีหล่าเฮ็ดเป็นบ่
ประกอบบ่เป็น เฮ้ย อะไรเนี่ย งง
เอาเอาเป็นอะไรเนาะบัดนี้เกี่ยวออกเกี่ยวออก
เหนื่อยไหมอ่ะนี่ไง
เอาประกอบประกอบเบิ่ง
ประกอบมาเล่นประกอบเล่น
โอ้ยโอ้ยคนนั้น <laughs>
โอ้ โอ้เพิ่นสิเอา
อยากเล่นน่ะ
เอามาให้เฮ็ดประกอบเล่นไว้
เอา
ต่อ
อ๋อดูแล้ว
คล้ายๆกับเครื่องครัวห้องครัวเนาะ
ต่อตาม
เออ
ของเด็กน้อยครับ
อันนี้ อุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ร้านๆครับขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับของฝากครับ <laughs> มื้อนี้
มันต้องเอาอันนี้
เวลาได้ครับเด้ อ
หรือว่าวางไว้กับนี้ ใช่
เอาหาเฮ็ด
อันนี้ล่ะ อันกระทะเหรอ
คันน้ำข้าวปุ้นก็กินข้าวปุ้นพุ่นล่ะส่วนหลาย
อ่อมปลาจ้ะ ยายสางอ่อม
อ่อมปลานะครับ มื้อนี้เป็นปลากระแยงเนาะครับ ปลากระแยงเราได้มาหลายพอสมควรอยู่ ส่วนปลากาปลากาเอามาเฮ็ดน้ำขนมจีนครับ
ไข่ดาว เก็บไว้ในตู้เย็นได้ไหม
ปิดโรงเรียนปิดเริ่มจากมือก่อน
อ่า เริ่มเปิดวันที่หนึ่งสิบ่สองอาทิตย์อยู่ว่ะ
ฉันรู้อันนี้ติดกับ
ที่หนึ่ง
จ้ะเปิดวันที่หนึ่ง
เพราะว่าดู
วันที่สาม
อร่อยมันก็สิกินตัวคันอร่อย
กินข้าวนำกันครับข้าวแลงเนาะมื้อนี้เราเฮ็ดน้ำขนมจีน น้ำ
ปลาคือเก่าอันนี้
กะทิครับแล้วก็
ใช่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 
แกง ปลา ใส่ผักชี แกงปลาใส่ผัก ปลาปลากระแยงเนาะครับเนาะ
แม่ของ ยำใบผักชี
เอาอันนี้เอาไปให้หาลูก
ผักชีมื้อนี้ ใส่หลายครับเพราะว่าเราปลูกหลาย <laughs> บ่อึดผักนะครับกำลังใหญ่เนาะในช่วงเข้าหน้าหนาว
ผักอะไรไง
ปากยายกำลังงาม
ผักกำลังงาม
นะครับเด้อ ขนมจีนก็มีครับมื้อนี้ น้ำยาอีหยังก็ปลาอิหยังก็
น้ำยาปากกา
ยาปากกา
น้ำยากะทิ
ยา กะทิ น้ำยากะทิ
เอาเหลือ
เนี่ยเนี่ยแซ่บ
นี่กันเอาขนมเส้น
มากินข้าวครับมากินข้าว
ยุงกัดไป
ลบกันแล้วนะ
มีด
อายุ่งก่อน ไปกินข้าวแรกน้ำกันได้จ้าข้าวปุ้นมื้อนี้
เด็กๆมากินข้าววะลูก
มาเด้อจ้ากินข้าวแลงจ้า
เด็กๆบ่ทันอยากเข้าเพราะว่าได้ครัว <laughs> ได้ของเล่น
เขาเรียนอยู่กำลังถกเถียงกันว่าเมนูไหน
เป็นครัวทำอาหาร <laughs>
เออของเล่นอยู่โอ้พุ่นน่ะ
ตกแต่ง
เบิ่งเบิ่งนี่เด้อ
มามัน แล้วแง่งตัวใหญ่ตัว แต่อร่อยแท้ มาเอาตัวน้อยๆ
มื้อนี้ต้องขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับเติมนอขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ดีว่า ต้องสนใจกินเขาเลย
อ๋อเขาบอกว่าต้องติดตู้เย็น
ตรวจเช็คสายแก๊สไปล่ะ เซฟตี้ครับมีบ่
ได้ของเล่น
ครับ